สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้อยู่กับ
First Channel
วันนี้มาทำไม
วันนี้วันสงกรานต์ วันสงกรานต์ อี พี สอง เมื่อเมื่อวานเปิดไปแล้ว อี พี หนึ่งไม่ได้อะไรเลย รอบนี้ อี พี สองใช่ไหม กลับมาเปิดคัมภีร์ที่ระลึกสิบปี มีอยู่ เท่าไหร่
ในวันปีใหม่ไทย
ปีใหม่ในวันปีใหม่ไทย ร้อยกว่าใบ มาเริ่มเลย เทสดวง
สาดน้ำมาทำไม
เออสาดน้ำมาทำไมสาด
สาดใจมาสิครับ
ก็มาดิครับ ไปแล้วหนึ่ง อุ้ยหา หา สี่ดาว สี่ดาว sniper อีกแล้ว
ไปต่อ
เอ้า
ไปต่อ
ไปต่อ ถ้าไม่พาเราก็จะ skip เอา
ไปต่อ
ไปต่อ ไปต่อ อือหือ ความเกลือระดับเทพ อือหือ อือหือ เฮ้ย มาแล้ว อะไรอ่ะสี่ดาว โอ้โห อันนี้มันไม่มี summon เพิ่ม rate อีกเลย
จะนานไหม
นานไหม ต้องจัดทีละสิบใบเลยอุ้ย โอ้แต่เมื่อออกดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่มันเป็นสามดาว
สิบใบปะล่ะ
อ่าจัดสิบใบหนึ่งทีได้
ร้อยยี่สิบแล้วนะ
เออ
สองทีได้ปะ
เออได้สองที มาไหมล่ะหาไหมไอ้ยะหาแล้ว อ่าอะไรตัวอะไร สี่ดาวจ้า
ค้าง สี่ดาวจ้า
อือหือ
แล้วมีมาม่าหรือเปล่าวะที่บ้าน
โอ้โหเกลือ
เราก็ไม่ซื้อมาม่ามา
เกลือจริงๆ
เฮ้ยกดไม่โดน
สี่สิบปีตอน
เกลือสิบปี เกลือจริง สิบใบเลยนะ
เกลือจริงให้ดวงตาสิบใบเลย อือหือ มาแล้วมาแล้ ห้าดาวมาดิ ห้าไหมล่ะ ห้าห้าห้าสี่ดาว อืม อ่ะจัดไปอีกสิบใบ แสงมืดออกเยอะนะแต่มันทำไมมันออกแต่สามดาววะ
แสงมืด
แสงมืดห้าดาวไม่มาเลย แสงมืดห้าดาวจงมา เฮ้ยอยากมามาห้าดาวมา อะไรอะ Sniper เอ็ม เค สงสัยจะหิวอะ
อืม
เอามาห้าดาวมา สี่ดาวอีกแล้วตัวอะไร เฮลเรนเจอร์
เกิดจัง
อืม ออกออกแสงมืดเยอะแล้ว
แสงแสงอุ้ยมืดอีกแล้ว
อืม
อันนี้แสง
แต่ไม่ออกห้าดาว ผ่าไหม ไม่ผ่าด้วยอ่ะต่อไป
อือหือ
เกลือจริงไม่จกตา มามาแล้วมา
มาแล้วมา
สี่แล้ว
ก็มีห้าดาวแสงมืดกัน
มีตัวเดียวเอง
อืม อืมมืดอีกแล้ว
อืม แสงมืดห้าดาวมาดิ
ฉันต้องไม่รู้ว่าฉัน
โอ้โหไม่พลาดเลย จัดไป
ไม่ยังไม่ได้เลย อ๋อ สี่ดาว
อืม มีใส่
ห้า
ด้วย อืม
สี่ดาว
สี่อีกแล้ว เอายี่สิบใบสุดท้ายแล้วเด้อ
มา สี่ดาว อุ้ยตัวใหม่นะพ่อ
เนาะ
นักรบยักษ์ธาตุมืด
อืมมันเหรอ
ธาตุมืดอะ ดูดิ สี่ดาวเลย
อ๋อ
ปกติธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นสามดาวอันนี้ธาตุมืดแล้วเป็นสี่ดาวเฉยเลย อืม หมดแล้ว
อืม
เหลือสองใบ
เดี๋ยวต่อไป
หมดแล้วเกลือ
มาลุ้นกัน อี พี สองก็คือ
<laughs> เดี๋ยวไว้ว่างๆไปเก็บคัมภีร์แสงสว่างและความมืด
ใช่
แล้วเราก็จะมาเปิดให้ได้ห้าดาวแฮกเกอร์กัน
โอเคสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย